เอาสบายดีคือเก่าผมแม่พี่น้องแล้วก็สบายดี เอฟ ซี ทั้งผู้เก่าและผู้ใหม่ทั้งผู้อยู่ไกลและอยู่ไกลหลังจากพักผ่อนได้สองสามมื้อเข้าป่าหากินเก่ามื้อที่น้องเข้ามามื้อนี้หาหกคนนี่แหละ แล้วพักอยู่ลุ่มแล้ว นก เนี่ยทางสิเลาะไปนะ ก็ว่าสิมานอนคืนหนึ่งหรือสองคืนพี่น้อง ไปขอบน้ำไปโอ้ หวย ใส่เบ็ดอีกครั้งนึง เขานอนอยู่ลุมเขานอน หลบมันละพี่น้องเอ้ย มันเลยหมักพอกมันกัด ปลามันกัด มันเลย มันไปอะไร ขวางทางขึ้น โอ้ย ขวางทางนะ คำเลยพี่น้องเอ้ย ลมแห้งไปหากับอะไรพอ มาสิเลาะกลับบอลก่อนมันลมลมลม โอ้โหเบิกเดือดเลยกำลังเดือดเลย ไอ้ยังกันแหน่
ฮะ
ไอ้ยังเร็วหนึ่งนะ
โอ้ย
อาโก
มันขั้นข้อแห้งนี่แล้วเว้ย
โอ้ยผ่านมา
อืม
โอ
ยีดขึ้น้ซะ ฮึบ
อาตัวบอลผ่านใหญ่เลยเนาะ
นะ
กันพ้นบ่เนี่ย ฮะ
มาแล้วกันน้ำหมอก ว่านอนกลางคืน
เกี่ยมมาอยู่บ่อนนอนเนาะ ยังสามในผ่านธรรมทันมาเนาะ
ยัง
ยังสามคนสี่คนใช่ป่ะผ่านแก้วใช่ไหม
กันนั้นแหละเจ้าว่า
ประมาณ
จักแล้วมัวมูจะ
นัดข้างแน่บ่เลย
ห่วยมัวมูชิมาเว้ย เขาก็มูชิมามัวให้มาทาอยู่นี่เด้อ
อะไร
โอ้ไปไหนขี่รถไถบ่เจ็บแอวบ่
บ่ บ่เจ็บได้ข่อย
เอาในผ่านใหญ่นี่พี่น้องเด้อนี่ของแท้เด้อเด้
ของแท้
ครั้ง
มาแต่ไส้ผู้ทองเด้อ้
โอ ครั้งแรกชีวิตครั้งแรกในชีวิตที่เจอกันเนาะ
เออเจอกันเห็นแต่ในเพจโอ้ยบอกอยู่นะส่วนนั้นก็ได้เตื้องเอ้ยว่า
หมานแรง ไปไปไปต้องได้ไป
มาเท่านี้ตั้งเท่าไรเถื่อแล้วครัวหมูนี่นี่สองสามเถื่อเลย
มันนี่ไหน นี่ผ่านมานมันมันมันใจได้ด้านคานเออ
เนี่ยพันมันเลยมากับพันมัน พันเติ้งนะโอ้ยให้ได้กินน้ำแม่นะเคยจะเถื่อ
เอ อคันคอยได้คือมานแหละ
เออ พ่อใหญ่บูเด้อชื่อนี่เออใส่ผู้ทอง
พอจะ พอจะบู
ครับ
โอ้พอจะบู
ครับผม
เพิ่นก็มักปลาแล้วเพิ่นเอาให้มากินสุดยอดเนาะ
มาสุดยอด อืม เออ
เพิ่นผ่านมานเลย
คันแม่น มาวีพ่อนี่โอ้ยแห้งยาง
อันนี้ได้
เฮียวีเนี่ยบัดผักซาลิโด
โอ้ มื้อหน้าจะได้ไปนำกันเนาะ มื้อหน้าจะได้ไปกาเบิ่ง
วาย ตัวนี้เราเจ็บแมว
โอ้เจ็บแอวเลย
แล้วเจ็บแมวเราเกี่ยวเข้า
โอ้บ่แม่น หยอกสาวหน่อยว่าเจ็บแอว
วายบ้านผักเปิดดิ บ่เว้าเลย บ้านผักบ้านผักเปิดเองบ่เว้านะ
อ่ะหนึ่งเขาเลยเนาะ โอ้หนึ่งยังในผ่านมัน
ได้คือกับเพิ่นคือว่าแหละ
หนึ่งออกว่าหนึ่งเขา
นึ่งเขา
บ่แม่นว่าหนึ่งออก
เขาหนึ่งเขา
นึ่งเขาหวด
อืมบ่แม่นว่าหนึ่งออก
นึ่งเขาสิหวด
ที่ไม่ไว้แกตัวจริงเนี่ยอ้าว
อ่ะนายพรานหักมาหอดโอ้มานนี่เนาะ
อืม เออ
บ่อยากถามก็ได้ในพี่น้องเพิ่นก็มาไกลไปได้ขี่รถไถบ่เจ็บก้นบ่
อืม โอ้ยเจ็บมันแล้ว
บ่แม่นเจ็บก้นเนาะ
อืม
ภาษาบ้านนอกเฮาว่า
อืมเฮ้ยใจมันมักอืมใจมันมัก
เจ็บหูขี้ คนในเมืองว่าเจ็บก้นเนาะขออนุญาต
เนี่ย
เจ็บ
เด้อพี่น้อง
อืม
แมว
เด้อ
อืม
โอ้มากันเพิ่นก็ได้
ใจมันมัก
บ่เจ็บ
โอ้นี่
เฮ้ยได้
เอาบ่เจ็บ
ๆๆๆ
อืม
อันโมอันเฮวีมาแห้งอย่างเลยเจ้าคนได้โอ้ไปบ่ได้เจ็บแมวคนว่ะ
เพิ่นได้กระหอกสองโตเลยเพิ่นได้โอ้สุดยอด ผ่านมาเพิ่นบ่กินได้กระหอกนะ
อืม
คนบ่กินบ่
บ่กิน
อืมเป็นมานแห้งเนาะ
อืม อืมเอา
มันจะกินไหน
หักแล้ว
สองโตเนาะเพิ่นได้สิกินเนาะ
โอ้มันเลยใหญ่เนาะ
ทำละ ลูกมาเนี่ย
โอ้ขึ้นฮ้อนบักโลเด้
เห็นได้กินเนี่ย
ให้มันเฮ็ดกิน
บ่ผ่านใหญ่เห็นได้จ้ะ
ยำแล้วก็ขึ้นเลย
ผ่านมา
<laughs>
เอาสุราเราฮะ
โอ้ใจมักไก่ก็มาได้เนาะ
โอ้ใจมักเลยได้ไก่ก็มา
ใจ นี่แหละคือว่าอะไรพี่น้องพ้นตกขี้หมูไหลจังพอกันนี่มันธรรมดาได้เลย
นี่นี่ตัวนี้แห้งมัก
อ๋อโธ่
แห้งมักนี่เออแห้งมัก
โอ้โหสิบ่มันกลางคืนว่ากันผ่าน
<laughs>
ยาดองเท
อืมยาดอง
บ่มันกลางคืนว่าเจ้าเนี่ยกันเล่าเนี่ย
ว่าคันมียาดองในนี่ คันหมู
อ้าวบ่ได้มักก็เอาคือว่าลูกผู้ชายมันต้องติดตัวมาหน่อยนึงเนาะผู้ใดบ่กินก็บ่ให้ว่ากันนี่ของแท้เออบ่ให้ว่ากันขึ้นกับผู้มัก
ของกินเนี่ยขึ้นกับผู้มัก
เป็นอะไรคือว่าบ่พักผ่อนว่ายังขึ้นมาว่าไม่เลย
เออกำลังเมื่อวาดนี่รอดมื้อนี้มาอีก
อันตรายเนาะ
คนขาดดงบ่ได้
ระวังได้เนี่ยเงื่อนใจซองแล้ว
เข้ากันแล้วเลยเข้ากันแล้วเลยนี่
เข้ากันแล้วมาแล้วเนาะ
ไปมาแต่ในในผ่านมาสู่ไกลเติบ
เจ้าเจ้าบ่มักเมื่อวานนี่
เออ
เจ้าเจ้าเยี่ยมมึงดูเกิบเจ้านะมา
คือกันนั่นแหละ
ได้เป็นยัง
เป็นอะไร
มันไปดูคอยมาอะไรเออ
มาเกิดเจ้านะ
เราหนึ่งเขาแรกนั่นเลย
เออคอยมาคือ หัวสี่ห้าสิบโตเอาขาขาให้สี่โตหัวอีกระดูก
ครับ
จู้ของจังหัวลมตึงเลี้ยวเอเละอยู่
บัดบัดย่ำไปบ่
เออที่มันพอเช้าโลก
ถึงแล้วมันเอาของจริงของเอาของจริงมาเผาได้
จะไปเฮ็ดนาน่ะเทียบเรียบเรียบนาอีเจ้าสิทุกข์ปานใดอีกว่าสิจนเขาปานใดเงินทองบ่มีก็เขาบ่ฮู้ดอกแต่เขามีทรัพย์สินสมบัติ
สุดยอดเนาะ
ตายายเอาหายงัวขั้วไปเขางัวก็งัวเรา
อืม
ขั้วก็ขั้วเราเอื้อนก็เอื้อนเราหน้าก็หน้าเรา
อ๋อตัวสุดยอดเลยเนาะ
ไปหนาบ่ได้
ลวกก่อนสุดยอด
กลับล้างได้ก็ชุดยอดอะไรไปหนา
เอาไปมาตำก็ก็เอา
ฮะ
เอาไป
ตำตำลูก
ใส่ครบพุทธที่
เออตำโลดตำตำโลด
เฮ้ยมาใส่ครบก่อนหมอนี่
เก็บเหล้ากัน
ก็คิดซอยให้
เก็บเหล้าขึ้น
คิดซอยให้บ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มามาเลย การจะตำมันพักละเป็นยัง
การ
จะตำ
โอ้ยมันเป็นชิ้นก็เลยเป็นตอนโอ้ตั้มอะไรแล้วอ่ะ
เอากันขนาดเนาะโธ่
ขัดหลายแก้
เทียบบ่ได้เนาะ มีเหล่าข้าวกับ
ข้าว
นี่ยอดโอ้
ใส่
อะไรก็มีบ่นะ
อันนี้มี
เนาะ
มีเบิดมีเบิดมีเบิด
แกะคัก
ของแก้แก้
ก็เบิดเท่านั้นแหละเหล่ายาป้าปีเนาะ
อ้าวความสุขของคนมันบอกคือกันเนาะโอ้ยคอยมักไปทีละคอยจดใจ
มาคือบ่จักจอกจักได้
ยังบ่ได้โอ้ยบ่ได้จักดี
เมาข้าง
บ่แม่นมาขี้คุยเออเอาตามตามกินข้าวได้ดิ
เอา
เจ้านาเขาจะตำบ่ต้องบ่ต้องลาเด้อ
อยากเข้าเลยไหม
ฝีมือในพานตังถิ่นได้ผู้ใดก็หอกมันสุกิน
เออ
เอายังบ่ได้เขา
เฮ็ดบ่ถึงใจเพิ่นแล้วนะประมาณบวง พอ
อ้าว
โอ้ยองหยอมาคักมาคักมาคักมันบ่สุภาพ
อืม
นี่ว่า ไง
อืมเจ็บ
พอรู้จักนะ
ทำตึงชื่อมึง
อืมเอาโหดอก
เกลือนะโอ้ย
ชื่อมึง
อืม บ่ลืมนะเว้ย
ฮะ
บ่ลืม
เอาเลย
ผ่านมาเพิ่นบ่ปานใดดอก
เจอบางเหล่ายาดอง
นี่ดิมามาดิ ง่ายมามัน
เขาเปิดอยู่ที่มันมือมันคืนบ่ถึงใจเฮาไปสั่งใหม่เราได้
ใช้พักอะไร
อืม
พักสมิเข้าตัวเก็บ
ฮ่า
กินแล้วกินเบิดเลยดิ
เอาแม่
นี่นี่นี่
ให้เดียวเออ
หากว่าไปชื่อๆแล้ว
นี่ จำนี้ก่อน
เด้อ
ในบ้านเติงเนี่ย
ผู้ปะยะได้กินเหล้ากินข้าวน้ำลูกน้ำลานให้โชคให้มานเด้อเว้ยเบิ่งให้แย่งเด้อพวกปักหักษาแล้วเออมานำกันหกคนนี่ ขอคบนบกินน้ำหมูหน่อยๆอันโตชุดลูกหันนะเออหมูหน่อยๆชุดลูกหันนะอันโตเฒ่าๆมันแผ่หมูหันนะขอกินแน่ขอคบนบกินนี่แหละเออ
ตบหูกันมาหา
บอกให้มันรับหูรับตามากแล้วนะ กำลังข้างก็ดีเลยทางเอาไกลมากำลังแห้งดี
แล้วแล้วเนาะ
ทางเอาไกลมา
เออคนมากกับมองเขาเจอไอ้โดน
<coughs> มาพี่น้องนะกินข้าวแรกนำกันเหมือนลาบกระหอกขอโทษขออภัยเด้อผู้ใดที่บ่ได้กินลาบกระหอกสุก
คักแท้
ทางเอาไกลมาคักได้ถูก
คักเลย
ข่อยพ่อจากลงรถพอแล้วเขาขอบ่ได้
คำใหญ่ๆดู
ฮะ
มาคำใหญ่
โอ้
อืม
เมียก็ยาเด้อ
ผ่านนั้นไปเห็นแล้ว
กินข้าวแสบนอนหลับต้นนี้แหละหมักแห้งชุดๆเลยครับ กินเห็ดฮอนด้า หมักที่ชุดเลย
เอาเอา
กินข้าวแสบนอนหลับเท่านั้นแหล้วเนาะ
อืมแมน
อันยังกะยาบ่มียังกะยาเนาะขอแต่กินข้าวแสบนอนหลับอืม
มา คำใหญ่ดุกโดดคักคักมาท่อง
อืม
คักไรคักไร
อืม
เอาลองเบิ่งผู้มาไกลๆฮะ
เอา เอา ไม่ไกลอืม
โอนมาตัวเอา
อืม อ่ะ
เฮ้ย
แซ่บแซ่บอืม
นี
สดแน่จักบ่วงฮะ
นี่
บ่เอาบ่คักบ่มักอืม
คันมังหุงชุกนี่
อืมคัก
หวาน
อืม
มักเพชรชุกลองมาดูสิหวานบ่
โอ้สุดยอดเลย
ฮะ
หวาน
สุดยอด อืม
เนาะเราเพิ่นก็มาไกลเลย
มาไกล
ก็คือเฮาวายเนาะ
อืม
มันตกขี้มูไรจังพอกัน
มา
<laughs> แม่นบ่ล่ะ
เสียได้บางทีมันค่อยเปรี้ยวขนาดนั้น
โอ้
อืมอืม
ไผไปยอม เกลือเขาอยากยอมนะมันเค็ม
ส่วนพี่น้องไม่น้องอ้อยหน้าเลย
เชื่อมขังเลยเนาะ
โอ้ครับ
สามแยกปุ๊
คุณจักเวลานะ
บืนเขาสิไปปะอยู่สนกงให้แล้วเขาสิลาเลาะ เราลง
อันนี้ว่าทางดง ทางกรุงเทพ สามแยกบางกระบือก็ยังไปเที่ยวคุมอ เขตบ้านมอนบ้านทิกบ้านล่ำมันไปได้เว้ย ทะล่ำนะ น้องเดี๋ยวนี้ไปบ่ได้เลยเขาแล้ว
ไป เฮ้ยเขาไป สวนมันบ่ผูกผูกผูกไปถาสวนมันก่อนบ่ ผูกไปหาสวนมันก่อนเนาะ
ก็ได้อีกกัน
ตอนประมาณสี่โมงหาโมงหาโมงจังลงไปหาก็มาให้เนาะ
อืม นั่นก็ได้
คือบ่
ไม่ได้หัวหน้าเสียบจะว่า
คือบ่คือคือบ่แบ่งไว้
แบ่งแล้ว
บ่ อันนี้ได้
เป็นไหนคักบ่สุดนอดบ่
คักคัก
โอ้ละนอมันตัว
คักคักโอละเนาะ
ขนาดมือนี่คอยเขาดอนกกบากบ่ได้
อืม
ดอนบากบ่
อืมดอนบาก
ลงบากดิ
ดอนลงบาก
พอกัน
จนก็
แถวกูคอกคนนั้นเนี่ย
บ่แล้วก็ถามความตื่นนี่ ไปขึ้นมาไปแล้วว่ะ ไปเดือนบ่หมดแล้ว เดือนเดียวได้หอดสองเดือนบ่มี เกินยามได้ก็เดือนเดียวเธอ งวดนั้นยืมเงินงวดนั้นขอขอยืมเงินในเดือนหนึ่งคือว่า สิบแปดปีก็ยังเดือนหนึ่ง งอสองเดือน
ข้าว
ข้า งอดไปไปถามอยู่กลางครัววันนี้ได้เดือนหนึ่งอยู่กลางหนองกันว่า ได้ในตัวแทนแต่เขาเหมือน มอนั้นยืมเงินแน่บ่ได้ก็เดือนหนึ่งจะชี้ชงอ๋อ ยืมยืมในเดือนเดือนหนึ่งก็เลยเดือนหนึ่งไปละชี้ชงมอนั่นว่ะ ไปทางจังไหนก็มีเดือนเดียวเดือนเดียวเดือนเดียวเออ มอนั่นสลาเติม ให้ไป พอมึงว่าทำมันไปง่อยครัวอันนี้ไปถึงก็เดือนหนึ่งอยู่รวมก็เดือนหนึ่งไปสองเดือนจ่ายจอดจานเลย มอนั่นสลาดได้หนึ่ง
มัน นี่แม่ว่า
เงามันทองหรือเปล่า
สองเดือน อยู่ว่าจะเถาก็มีแต่เดือนเดียวมันมอนสลาเตอร์มอนอ่ะไปง่อยครัวถาม เออ เธอจะไปถามหนีห้องห้องว่าพอก็อยู่ครัวมันว่ะเออมันไปง่อยครัวหันกับเดือนนึงนี่กับเดือนนึงเป็นสองเดือนได้ผ่านว่าอะไรแต่ว่าอันนี้มันเดือนที่สองแล้ว
หมอพูดนะก็สินักแต่ละเปล่า
จ่ายทันทีเลย
มา
ยอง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 
ยองมัน
ใหญ่คือบ่เอาจากหมากว่ะ เออเบิ่ง
บ่ได้บอกพริกฮะ
บ่เบิ่งเลยเบิ่งเลยเห็นเลยเห็นเลยเห็นแล้วบ่ดิ
ฮะ บ่ได้บอกพริกเฮา
เออลองเบิ่งเอา โอ้ แสบว่ะ
อืมแค่ เดี๋ยวบ่บอกพริกได้ถ้วย
อืม
มาคักเต้นหลับกับหอกเนี่ยคัก
อืม
อืม
คักเติบเนาะ
คักคักสุดยอดเลย
บ่ถาดคอยกินกับเขาแล้วนะ
อืมสุดยอดอืม
อืม
บ่ถาดคอยกินกับเขาแล้ว
สุดยอดเลย
โอ้กับผู้มากกว่า
เออ ปัวได้ใช้กับบ่เช้าตัวนี้ลาบกับหอกกินกับเขา
อืม
อืม
เขาปัวบ่ได้
อืม
อืม
โอ้เดือนเดียวสองเดือน
อืม
อืม
ว่าอิ่มแล้วบ่นะฮะ
หมู่เจ้าได้กินยังไงนี่
อืม
พากันกินยังหมู่เจ้านี่
อืม
ว้าว
อืม
ลาบกระหอกบ่
อืม
ลาบกับหอก
โอ้ได้กระหอกเนาะ
อืม
อืม
กระหอกหมอเนาะ
บ่แม่น มาไม่ใหญ่มา
อืมก็หอกหมอก็มีอันนี้หมอก็หอก
นี่นี่ พี่พี่พี่กระหอกหมอพี่
มาเนาะไปเบิดเลยเนาะ
อ๋อ
อืม
ได้เอาได้
เบิดเลยนี่
อืม
พอแล้ว
เบิดเลยตอนนี้แบบ
บอกตัวนี้เอาไว้ก่อน
ไปก่อนว่า
มันต้นต้น
ที่เห็นศูนย์ที่เห็นหนึ่งบ่ไปอย่างน้อยนะ
บ่จักหน่อยมันเจียนั่นเนี่ย
มันเจอแต่ปองหาดแล้ว
มันจะเว้นซูนบ่
อืม
หอกปหอดหอด
เออ
พออย่าลืม
ปองหาดทางยุดแล้วหอดปองหาดยุดยุดยุดชัดชัดชัดเข้าดึงพูดแล้วปองหาด
เออ แบ่งกันเลยคนละครึ่ง
อ๋อ
สุดยอดเนาะ
โอ้จะได้ของสามัคคีเดิม
อืม
เอามาว่ากันนะพี่น้องเด้อ
อืม
เรื่องลูกผู้ชายมันต้องมีน้อยหนึ่ง
อ่าเอา
อืมเอามันก็บ่ได้
มีหยังก็
เออโอ้
ห่างๆกันไว้ดีกว่าสร้างกันเนาะ
โอ้แน่มาเลย
เออมีหยังก็สร้างสรรค์กันก่อนเออ
อ่า
เอาแม่เอาแม่
เราจอเดียวก็พากันกินหมดคืนจอแจง <laughs> เออความดีสามัคคีกันเด้
เอาเอายก
บ่เป็นจอกไว้จอกมันเด้นี่ไดจอกเดียวกันเด้อืม
มันสิเฮ้ยนะฮะ มันเฮ้ยแล้ว
สามัคคีกันไว้เออ หักกันดีกว่าสร้างกัน หักกัน บ่ลุก
เอาเลย
สร้างกันบ่มีกำไร
นี่
อืม
บ่มีไผมาทดแทนได้
เอาแม่เอาแม่เอาแม่เนี่ย
ไม่ไม่ไม่
อืม
อ่
ได้ได้ได้
เริ่ม
า
ได้
อืม อืม อืม
สด โอ้
สองโมงบ่ไป
อืมฮะ
คอยคอยคอยอยากไปทางมาเพราะได้คอยอยากไป
อืม
คอยมักอลีทางมานะ
เออจะไปทางมาขอยจะไปทางนี้
อืม
อืม คอย
บ่คอยมักอลีทางมานะ
คอยคอยจะไปสวนมัน
เออเอา
คอยเผาสวนมัน
อืม
อืม บอกจากสวนบอกจากสวนมันคอยเขาก็บังให้
ดู
อืม
อันยังชวนมันบริทางน้ำเขาก็จะไปเผาแล้วบัดนี้
เฮ้ยเผาแล้วเปล่า
เขาจะปั้นไหนวะ
ปัน
เออยอกันชื่อเด้อ อืมบริทางน้ำเขาเขาจะปั้นไหนวะ
เขาต้อง เออเขาต้องปัน อืม
เขาปั้นเหนือเนาะ
เออเขาปันจริงหนึ่ง
อืม
อืมเขาปันแล้วเขาปันจริงหนึ่ง
แบบนี้แน่ว่าเมื่อคืนว่าว่ามาแก่ว่าแล้วก็หัวว่าหัว
อืม
ตัวมาเตือนมาเตือนว่าเออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หน้าป้าเหรอ้
โอ ย แต่เฮือนมาเตือนมาเฮือนเฮา
อืม
แปดชั่วโมงก็ยังบอก
อืม
มันบ่แม่นนะว่าแก่นอนนอนนอนมึงนอนนอนนอน
หน้าป้าว่าขึ้นอ่ะ โอ้
ปลานิ่นสามปลาปากสาม
เนาะ
ปลาจีนอีกหก
คือ
ร้อย
คือหลับหน่อยแฮะ
หวานบาทเดียว หวานบาทเดียวเมื่อกี้คิดว่าเศร้าเศร้าเศร้า
อืม
เครื่องตังเลยหวานบาทเดียว คอยไปผูกกล้วยแล้วคอยเอาขี้แกบลง
อืม
อืม
ผูกกล้วยแล้วคอยมันยามเอาแฮไปหวานจ่ากัน ทุกเอามาเกี่ยวแก้วแก้วมือเงี้ยมือเงี้ย อันยังถือว่าตัวหวานคือให้มือเงี้ยเขาอยากให้ตัวมาเบิ่ง เงี้ยจนไปทุ่มน้ำเลย มันดีดัก บ่มบ่ม
โอ้กินข้าวเองก็ไม่ยั้งเนาะ เกียร์มันอยู่บนนอน
เดี๋ยวมันจะมาพักผ่อน
อืม พักผ่อนกันแล้ว
พักผ่อนก่อน
ได้เข้ามามันกระบะคอยาวคือเก่าพี่น้องเอ้ยมันกระบะคอยาวมากสุดเลย
น้อย
สุดยอดกระบะคอยาว
สบายคอยาว
พันเอาเลขไอ้เด้อพันเอาเลขไอ้เด้อ
ครับครับครับ
โอ้ว้าบอลพันนอนก็คักเลยได้อ
อ่ะ
มันรุดแล้วเด้อห่านโอ้
ยามัน
เนาะ
ได้
ขับพดตกเลยสดน้ำนี่ดอก
บ่ตกดอก
คนพาดมานมันก็รับแต่คนกะกือกะกืออยู่โอ้ยเป็นกินหลับก็หอกอิ่ม
โอ้ลาบในนี่คักเนาะ ลาบกับห้องในนี่คักเลย
กินข้าวแล้วก็บ่มีหยังดอกเนาะจัดสถานที่พักผ่อนบ่มีหยังดอกมาดงมาป่าบ่มีหยังดอก
ก่อน เด็กจักน้อย
หาได้ก็ได้กิน หาได้ผ่านมัน
หาบ่ได้ก็ได้กินคือเก่า
เนาะ
เอาแก้ว
ครับแก้วเนาะ ขนาดอัน ได้หมูได้พาดก็ยังกินแจ่วคือเก่าบ่ป้าแจ่วบ่ได้เด้
เก่า ยังปะแก้วยังบ่ได้คือเก่า
แม่นบ่ล่ะ
คนเดียวนี้
สุดใจเนาะ
ห่วยรับแล้วบ่เนาะ
กินแล้วอะไรกัน
ยังอ่ะ
อาจารย์น้อยคอยจะปลุกเจ้าได้
ไป
มาลำกันจะใครปีแล้วบ่ได้ไปลำกันจะเถื่อดิ
ไปไปเดี๋ยวนี้ไหน
ไป เดี๋ยวนี้
อืม
โอเคไป
นะไปรถนะเดี๋ยวนะฮะ
ไปไปไป
สิไปแล้วบ่ฮะ
ต้นจะไปไป
อืม เอากินข้าวน้ำกินน้ำแล้วแบ่งหน้าที่กันคือเก่าแล้วผู้พักผ่อนพักผ่อนผ่านมานกับผ่าน ใหญ่เพิ่นสิไปแล้วบาด
ยังดอกหวยได้แท้
ยังดอกหวยบ่
พูดละ
ค่ายรถพุ่น
สัตว์ผู้
ลงไปฮอดไก่สิฮอดเซ่ยิ่งลัดลงมาเลย
ไปบ่บ่ไปนี่ตามหัวมันน้ำลาย
ฮะ
สิบเลาะลานผู้ สิไปด่าน
บ่บ่ได้เลิกได้น้ำบ่ได้เลิกได้หลุมเลย
รอทางมา
เกี่ยวสิไปได้เด้เนาะ
เตรียมแล้วนี่
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ
เพิ่นไปได้บ่บ่บ่ได้คัดคอเพิ่นได้
ไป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 
อืม เอาคักเด้อ
ไปหายามกลับก่อน
ฮะ
ใส่กลับไปบ่
ใส่กลับไว้
บ่ได้ใช้ได้บ่ใช้
โอ้ จากล้างจากล้างใส่
ใส่กลับยามหนู
จากล้างใส่กลับคำเลย
สามสิบ
โอ้สุดยอดแล้วกันเนี่ยนั่น
สามสิบ
คัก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 
ใช่เลยนะฮะ
ครั้งแรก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 
ของของข่อยจะไปป้าใช้ของข่อยฮะ
อันไหน
ของข่อยฮะ
อ้าว
เกียมสิไปได้พี่น้องเกียมนะโอ้ไปแล้วบ้าน
นี่อยู่พื้นนี่
สองผ่านเพิ่นเอาคักเด้อ โอ้
เด็กลูกมึงบอกแม่นเด้อ
แต่นั่นแหละ
แก่งพอแล้วไปลัด
เอาไปน้องครับ
เหยียบเขาส่งบาก
กินข้าวกินน้ำอะไรต้มกระเพาะจะไปการตอนดึกได้ป่ะนะ โอ้ เยี่ยมเลยเนาะ มันอยู่บนนอนนะครับ โอ้ทีมงานเขาก็มาเลยสิไปอีกโอ้ต้มกับข้าวกระเพาะเริ่มสิไปแล้วบ้าน นายพรานเฮาสองคนก็ไปเลยบ้านพันมาอยู่ เฮากินกับข้าวกระเพาะแล้วก็ จะไปหลอกการตอนดึกแล้วบ้าน
ใส่เคียงก็ได้อาตมกาแฟ
มันสูงโพด
สูงโพด
โอ้ช่วงดังไพ่สีลูกบุกนะ
เอากินกระเพาะไปได้เลยรอบดึกเลยเนาะ
ไปก่อนโลด
ยังเห็นหุงตาเดี๋ยวกันเนาะยังเห็นหุงอยู่ที่
เห็น
โอ้สุดยอดสุดยอด เอากินกระป๋องกระเพาะไปกันเนาะไปเนาะพันเนาะ ไปกับพันเน็ตก่อนพัน เอาพี่น้องเฮากินกระป๋องกระเพาะแล้วเฮาสิไปการตอนดึกอีก